อ่ะคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยรถของท่านเจ้าอาวาส
อืม
เป็นรถ Mercedes-Benz นะคะแต่ว่าไม่ใช่รุ่นใหม่
โอ้ อ๋อ
ทีเนี้ยคือรถมันเสีย
ครับ
ครับ
แล้วทางเจ้าอาวาสโทรบอกให้ช่างอ่ะมาเอารถไปซ่อมที
อืม
เออ
ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่ารถรุ่นนี้เรื่องสายไฟสายแบตอะไรมันจะเก่ามากหรือเปล่ามันเลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ตอนที่ช่างกำลังขับรถจะไปซ่อมค่ะ โอ้ย
โอ้ ดูจากข้างหลังรถก็รู้แล้วล่ะ
ใช่
เออ
รุ่นเก่าแล้วล่ะ
เพราะอะไรที่เราพูดถึงแบบนี้เพราะเอ๊ะเรื่องของระบบสายไฟ
เออ
เออ นั่นสิ
ขั้วแบตต่างๆมันจะทำให้เกิดไฟลุกติดขึ้นมาแบบนี้ไหมเนี่ยค่ะไฟไหม้รถของท่านเจ้าอาวาสนะชาวบ้านก็ถ่ายคลิปเอาไว้บอกว่าเห็นคนขับรถอะก็คือช่างนั่นแหละขับมาแล้วจู่ๆเหมือนกับรถเสียได้ยินเสียงดังแกรกด้วย
อืม
แล้วหลังจากนั้นรถดับพรึบเลยค่ะพรึบที่ว่าคือไฟลุกพรึบใต้ท้องรถคนขับก็เปิดประตูวิ่งหนีตายออกมาเนี่ยนะคะนี่อยู่ตรงถนนเทสาในเขตเทศบาลนครอุดรธานีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ต้องรีบมาระงับเหตุค่ะนี่ฉีดน้ำดับไฟเอาสารเคมีถังถังดับไฟอะฉีดฉีดฉีดใช้เวลาอยู่ยี่สิบนาทีเจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาขวานเนี่ยนะตัดวงจรไฟออกจากแผงแบตเตอรี่เพราะว่ากลัวไงเดี๋ยวมันจะช็อตซ้ำอีกหรือเปล่าทีนี้ถามช่างซ่อมรถที่ต้องเอารถของท่านเจ้าอาวาสมาซ่อมหน่อยในจิตค่ะในจิตบอกว่าท่านเจ้าอาวาสอ่ะเนี่ยวัดในอำเภอบ้านผือเนี่ยแหละโทรศัพท์มาหาผมบอกว่าให้ผมเนี่ยมาช่วยขับรถคันนี้ของท่านเจ้าอาวาสไปซ่อมที่อู่ทีเพราะว่าเนี่ยแอร์กับพวงมาลัยช่วงล่างอ่ะรถของอาตมาเนี่ยมีปัญหา
ครับ
ทีนี้ในจิตก็เลยรีบไปขับรถมามาจนถึงถนนเทสาตรงนี้เนี่ยแหละค่ะอยู่ตรงใกล้ๆกับหนองประจักษ์อ่ะคุณผู้ชม
ครับ
ได้กลิ่นเหม็นได้กลิ่นเหม็นไหม้มาเลยแล้วเครื่องก็ดับไปอ้าวกลิ่นไหม้มันมาก่อนแล้วควันพุ่งออกมาจากห้องเครื่องแล้วรถมันก็ค่อยๆไหลไหลไหลมามาจอดตรงนี้ไงตอนนั้นคือเขาตกใจแล้วไม่ได้เหยียบคันเร่งแล้วแหละแล้วพอถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยพี่เขารีบเปิดฝากระโปรงรถไปดูโอ้ยแล้วไฟก็ลุกไหม้อย่างที่คุณผู้ชมเห็น
อืม
ติดแก๊สไหมอ่ะคนถามเพราะว่าอ่ะถ้าเกิดว่าเป็นรถรุ่นเก่าหน่อยเขา
อืม
อืม
บอกว่ารถคันนี้ไม่ได้ติดแก๊สนะแต่มันน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรแถวๆพวกแบตเตอรี่อ่ะ
อ๋อ เหรอ
เพราะว่าตำรวจเขาก็บอกว่ารถคันนี้พอเป็นรถรุ่นเก่าสายไฟที่ติดกับแบตเตอรี่อ่ะมันเป็นไปได้นะอาจจะชำรุดแล้วก็ช็อตเกิดประกายไฟลุกไหม้แบบนี้ช่างก็แจ้งกับเจ้าของรถนะคะแล้วเดี๋ยวต้องเอารถไปตรวจสอบไปหาสาเหตุต่อว่าไอ้ที่ไฟไหม้เนี่ยสรุปมันเกิดจากอะไรกันแน่ค่ะ
อืม
เออ
ครับ